หรือจะอยู่จนถึงศาลสุดท้ายไม่รู้เหมือนกันนะพี่บัวทองเอ้ย ผมก็ เขาบอกว่า ศาลนี้ ศาลศาลฎีกาเนี่ย ศาลฎีกานะนี่คือนี่คือบุคคลทั่วไปเขาพูดกันนะไม่เกี่ยวกับ คนที่เกี่ยวข้องกับลุงนะ เขาบอกว่าส่วนมากเลยอ่ะศาลฎีกา ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ประกัน นอกจากว่า บิ๊กเส้นจริงๆอ่ะเออเส้นแบบ เท่าแขนอะไรอย่างเงี้ยจะได้ประกัน อัดเงินเข้าอัดเงินเข้าอย่างเงี้ย ล้านไม่ให้สองล้านไม่ให้สามล้านไม่ให้ห้าล้านไม่ให้สิบล้านอะไรเงี้ยเนี่ย <coughs> ส่วนมากอ่ะ ผมไม่เห็นคลิปแกเลยครับโอ้ยเจ้าไม่ เจ้าไม่เข้าสนใจเขาอะดี หรือว่าเขาบล็อกเจ้าไปแล้วพ่อใหญ่ เจ้าไม่สนใจเขาอะดี พี่มาลีสบายดีค่ะคุณอิสระครับสบายดี เอ้ย มาลีป่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ M W E M W L W E อ่านว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูก่อน อ้าว <laughs> กูจำพี่สาวกูไม่ได้งานเข้าแล้วกู สวัสดีจ้า มันไม่ได้ขึ้นชื่อมันเป็นแฮนเดิลโอ้ยตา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 ยจำพี่สาวกูไม่ได้ ตายแน่ตายแล้วตายแล้ว พี่น้อยลี โอ้ยตายตายตาย งานจะเข้าแล้ว จำพี่สาวไม่ได้ตายหาแล้วกู โอ้ยเนาะ ยังไม่เลิกงานเลยพี่น้อย หืม ยังไม่เลิกงานหรอ เออพี่น้อย ปลาร้าพี่น้อยอะไรก็คือพี่จิวนะพี่จิว ป้ามอกสวัสดีครับ นั่นแหละก็ก็เลยวันนี้ก็ เอ่อพี่จิวก็เออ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 แม่นางเหนียวก็บอกว่าเออช่วยอธิบายให้ด้วยช่วยอธิบายให้ด้วย แค่นั้นแหละอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรหรอก แต่เมื่อแม่นางเหนียวเขาเออเขาบอกเขาบอกมาก็เลยเออมาแก้มามาอธิบายให้ฟังหน่อยแค่นั้นเองครับ พี่รามสวัสดีครับ อยู่ดีๆก็ มา มายืนอยู่ตรงนี้เออ นั่งมองนั่งมองภาพเนี่ย นั่งมองภาพ นั่งมองภาพเนี่ยภาพนี้ครับ นะ วันนั้นวันนั้นค่อย น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์มั้ง ช่วงสงกรานต์ไหม <coughs> ช่วงสงกรานต์มั้งที่ ค่อยค่อย ค่อย เอ่อให้พ่อใหญ่จิมเขา ถ่ายรูป แล้วก็ให้ให้พ่อใหญ่พลเซ็นให้เห็นไหม ลุงพลแล้วก็หัวใจ วันที่หนึ่ง ไอ้สิบสอง เดือนสามหกหกเอ้า สิบสองอ๋อเป็นทัวร์ไปทัวร์วันนั้นไปทัวร์ ไปทัวร์ มอบให้อิสระเอสิบสองเดือนสามปีหกหกนะนี่นี่ เดี๋ยวประมูลดีกว่านะ อันนี้ไม่ใช่แตนไม่ใช่แตน บอกไม่ใช่แตนมาเขียนให้ ไม่ใช่แตนบอกโอ้เขียนไม่เป็นน่ะเออก็เลยเขียนให้แค่นี้ เพราะ <coughs> พอมานั่งตรงนี้แล้วคิดถึงไงก็เลยขึ้นไลฟ์หน่อย บอกคิดถึง มานั่งตรงนี้แล้วคิดถึงก็เลยขึ้นไลฟ์บอกคิดถึงนะเพราะว่า เอ่อ คนที่ดูหมิ่นดูแคลน พ่อใหญ่พลไว้นะหลายๆคน หลายๆคนที่ไม่ ที่ไม่ได้รับไอเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มีความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ซึ่งแต่ก่อนเรามองไม่ค่อยเห็น เรามองไม่ค่อยเห็น ซึ่งแต่ก่อนมันจะมีแต่คน ไม่แต่คน เล็กๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ตัว แต่ตอนหลังๆนี่เริ่มจะเห็นแบบตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆบิ๊กๆตัวใหญ่ๆบิ๊กๆ <coughs> อย่างตัวเล็กๆนี่ก็เริ่ม เริ่มได้รับแรงกระแทก เริ่มได้รับแรงกระแทก จาก ไม่มีใครทำอะไรให้นะ จากตัวเองนั่นแหละ จากตัวเองนั่นแหละ คือจากสันดานตัวเองที่ตัวเองทำที่ตัวเองทำกับตาพลนะนะทำกับพ่อใหญ่พลนะจากสันดานของตัวเองก็เริ่มได้รับการกระแทกเอ่อจากที่ตะเบงใส่ร้ายป้ายสีเอ่อโดยเฉพาะใส่ร้ายป้ายสีตะพ่อใหญ่พลเนี่ยนะแล้วเขาไม่ได้ตอบเขาไม่ได้ตอบโต้ไงสวัสดีจ้าแม่สุสาน่าอิสระเปิดมาเจอพอดีค่ะ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ บริการดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะจ้าแม่ซูซาน่าไอ <coughs> อ่าแม่นางกบ แม่นางกบเขาแม่นางกบเขาฝากรูปแม่ซูซาน่าให้นะ ที่เขาถ่ายคู่แม่ซูซาน่านะ ที่แข่งสวยกันอะแล้วผมส่งไปทางอ่าป้าเล็กแล้วนะ ผมส่งไปที่ป้าเล็กแล้วแม่ซูซาน่าให้ป้าเล็กเปิดให้นะ <coughs> นะแม่ซูซาน่าอ่าแม่นางกบ แม่นางกบ กบผัดไทยอ่ะเออกบผัดไทยอ่ะนะอืมผัดเผ็ดกบอ่ะเออกบผัดไทยเขาส่งรูปเขาส่งรูปว่าเขาอวดว่าเขาเขาเขามาอวดว่าเออเนี่ยค่อยกับแม่ซูซาน่าใครสวยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะเออเขาเขาเขามาอวดเขามาอวดว่าเออเนี่ยอีดค่อยกับแม่ซูซาน่าใครสวยกว่าอะไรเงี้ยเออขอบคุณมากค่ะจ้าส่งให้แล้วส่งให้แล้ว ส่งให้ทาง ส่งให้ทางป้าเล็กนะฮะส่งให้ทางป้าเล็กเรียบร้อยละเดี๋ยววันนี้ค่อยทำงานปั่นตังก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้